สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเฮียปอปอปนัสคนเดิมครับ กลับมาพบกันที่ช่องปอปอมนัสนะครับถนัดแทงนะครับผม สำหรับ เรามาเจอกันในวันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะครับ 2566 นะครับผมวันนี้ครับเฮียปอมี 1 คู่เด็ดมาให้นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเฮียปออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook ครับปอปอมนัสนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของ YouTube Channel นะครับทางด้านของปอมนัสนะครับใครที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเช่นเดียวกันกับ Facebook นะครับ กดไลค์นะฮะกดแชร์ผมนะครับก็จะมีทีเด็ดครับ ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่ตามมาก็จะบวกบวกบวกกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้ครับเราไปกันที่ นี่เลยครับเชลซีครับวันนี้เฮียปอให้เชลซีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเวลา 3 ทุ่ม นะครับ 3 ทุ่มนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเตะไม่ดึกครับเวลา 3 ทุ่มเวลากำลังดีเลยครับเป็นทางด้านของเชลซีครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับทีมอันดับ 14 นะครับอย่าง Nottingham Forest ครับเชลซีอันดับ 10 นะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับว่าคู่นี้จะเป็นไงบ้านผลบอลครับราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ดูสถิติสำหรับคู่นี้กันครับ เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับทุกรายการนะครับก็ ล่าสุดครับเสมอกันมา 2-2 ครับแล้วก็ เชลซีไปเยือนเสมอ 1-1 ครับแล้วก็ เชลซีครับชนะ 2-0 2-0 5-1 นะครับแล้วก็ 3-0 นะครับก็เป็นเชลซีนะครับ ที่โชว์ฟอร์มได้หรูกว่านะครับก็มีฤดูกาลที่แล้วครับที่เจอกันทั้งเหย้าทั้งเยือนก็เสมอกันไปครับด้วยสกอร์ 1-1 กับ 2-2 นะครับ ล่าสุดครับ 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับผม นะครับ ล่าสุดพวกเขาเล่นบอลถ้วยนะครับคาราบาวครับก็ชนะทางด้านของบิมเบลตันนะครับ ทีมลีกทูนะครับไป 2-1 ครับเปิดบ้านครับชนะลูตันทาวน์ครับ 3-0 แพ้หน้าของเวสต์แฮมครับ 3-1 เสมอด้านลิเวอร์พูล 1-1 แล้วก็เสมอด้าน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ 1-1 มาดูทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับล่าสุดพวกเขา เล่นในบ้านครับแพ้กับทางด้านของเบอร์รี่นะฮะ 0-1 ครับแพ้หน้าของแมนยูฮะ 3-2 ครับแล้วก็ชนะทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ 2-1 ครับแพ้อาร์เซนอล 2-1 ครับแล้วก็เสมอทางด้านของไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ 0-0 นะครับคู่นี้นะครับ สถิติครับเชลซีครับแข่ง3นัดครับมี ชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับได้5เสีย4มี4แต้มนะครับ อยู่อันดับ10เชลนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอยู่อันดับ14ครับแข่ง3ครับชนะ1แพ้ถึง2ครับได้5เสีย6ครับมี3คะแนนนะครับผม ราคาคู่นี้เป็นยังไงครับ ราคาคู่นี้เป็นทางด้านของเชลซีครับ ที่ต่อลูกขั้วลูกครึ่งครับเล่นในบ้านครับด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจกำลังมาเลยนะครับ ตอนนี้ครับก็ หรูอยู่แล้วครับเชลซีเล่นในบ้านครับพาเข้าวินอยู่แล้วครับสำหรับใครที่ตามเฮียปอรู้ดีอยู่ครับคู่นี้เฮียปอให้ VIP 5 ดาวครับคู่เดียวเน้นๆเลยครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับผม เชลซีครับทั้งใจครับผมสำหรับคู่นี้นะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่2กันยายนนะครับในเวลา 3 ทุ่มนะครับโอเคครับผม ครับขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมครับช่องทางการติดต่อครับเฮียปอให้ ไปหมดแล้วนะครับว่าสามารถติดต่อเฮียปอได้ช่องทางไหนครับมีกิจกรรมดีๆนะครับแจกด้วยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม